ช่วยบำรุงสมอง
ทำให้ความจำดีมาก
ช่วยบำรุงประสาท
น้องมีสมาธิเรียนเก่งขึ้น
ระบบสายตาเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น
เสริมสร้างสุขภาพภูมิคุ้มกันร่างกาย
เสริมสร้างพัฒนาการค่ะ
DHA จากออสเตรเลียค่ะ
เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเล
ซึ่งใน DHA ที่อยู่ในสาหร่ายทะเลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า DHA ที่ได้จากปลานะคะ เพราะว่าจะช่วยลดการปนเปื้อนจากโลหะเหล็กแล้วก็ปรอทนะคะ ที่อยู่ในเนื้อปลาด้วย
เป็น DHA ที่โดสสูงสุดนะคะ มากกว่าแบรนด์อื่นในท้องตลาดณตอนนี้
อร่อยไหมคะ รสอะไร
โซทานง่ายอร่อยด้วย
ไม่คาวเลยใช่เพราะว่าเขาสกัดจากสาหร่าย ถ้าสกัดจากปลาจะคาว
คนแพ้อาหารทะเลก็ทานได้
ทานคลุกเคล้ากับนม
แม่มั่นใจในมีทั้งอย.ไทยและออสเตรเลียนะคะ
แม่เปลี่ยนไปหลายผลิตภัณฑ์มาก เลือกหลายตัวมาก แต่สุดท้ายกลับมาตายรังที่ตัวนี้ทุกที
เป็นแบรนด์ของ Auswellife ค่ะแม่เกดจึงมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ
สำหรับลูกเราอะไรที่ลูกเรากินเข้าไปเนี่ย มันต้องแบบปลอดภัยที่สุด
ครอบครัวเราเลือกค่ะ รักลูกอยากให้ลูกสุขภาพแข็งแรงฉลาด
ทุกวันนี้แม่ก็ทานด้วย เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองจริงๆตื่นมาทำให้แบบไม่ปวดหัวเลยอะค่ะ เพราะว่าเลี้ยงลูกอะเนาะสองคนนอนน้อย แม่เลือกตัวนี้ค่ะ แม่ไม่เปลี่ยนใจแล้ว